งานพิเศษนะคะเกษตรกรที่อําเภอคองชัยจังหวัดกาลสินค่ะเขามีการปรับเปลี่ยนวิธีการทําเกษตรนะคะคือจากเดิมเนี่ยเคยพึ่งพาสารเคมีเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตค่ะตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะมาเป็นการทําเกษตรอินทรีย์ก็จะมีการใช้องค์ความรู้ในด้านของการจัดการศัตรูพืชโดยจะใช้ชีวพันธุ์ทดแทนสารเคมีค่ะทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิตนะคะแล้วก็ยังสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ชีวพันธุ์จําหน่ายให้กับสมาชิกและเกษ ตากรในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงอีกด้วยค่ะ เฮสรินรัศมีซึ่งเป็นชีวพันธุ์ที่มีคุณสมบัติควบคุมโรครากเน่าและโคนเน่าในพืชได้ถูกนํามาจัดแสดงและสาธิตการใช้งานให้แก่กลุ่มเกษตรกรชาวตําบลคล้องชัยพัฒนาที่สวนจิรภาออร์แกนิกฟาร์มเพื่อให้สมาชิกนําไปใช้ในการป้องกันโรครากเน่าโคนและเน่าในสวนพุทราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจได้อย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพโดยมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรอารักขาพืชจังหวัดขอนแก่นและสํานักงาน เกษตรอำเภอคลองชชยจังหวัดกาลสินลงพื้นที่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดเราส่งผักและผลไม้เข้าห้องครัวโรงพยาบาลจังหวัดกาลสินแล้วอยู่ดีๆฝ้าหลังของเรานะักก็ยืนต้นตายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็เลยนําปัญหานี้เข้าไปยังที่เกษตรอำเภอคล,งลงองชชยเจ้าหน้าที่กเกษตนระก็เลยนําไปปรึกษากับกลุ่มอลากาพืชจังหวัดกาลสินนะคะก็เลยออกมาลงพื้นที่เราก็เลยรู้ว่าอ๋อฝ้าหลังที่เรายืนต้นตายนะ่ะคือ เกิดจากโรคลากปุ่มทีนี้ก็เลยเอาเจ้าหน้าที่ก็เอาเห็ดซิลินรัศสมีหรือเห็ดเรืองแสงนะ่ะมาให้เราทดลองใช้กับต้นที่มันมีปัญหานะคะพอ เราก็ได้เอามาทําการทดลองพอประมาณสักเดือน2เดือนใบมันก็เริ่มแตกแล้วก็ทําให้ต้นฝรั่งเราเนี่ยที่มันไม่เสียหายไปแบบมากก็กลับคืนมาแล้วเราได้เก็บผลผลิตแล้วทีเนี้ยก็เลยแปลงข้างๆหรือแปลงอื่นๆเอาก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือเป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยในพื้นที่ของเราเนี่ยและกลุ่มเราก็ทําเป็นกเกษตรปลอดภัยและ,กะเกษตรอินทรีย์ไม่สามารถใช้สารเคมีได้ค่ะ ส่เดือนฝอยหรือโรครากปลมในในผลไม้นะคะในเบื้องต้นเนี่ยที่เรานํามาใช้ก็คือเรามีปัญหาในเรื่องของผลไม้คือฝรั่งยืนต้นตายแล้วก็จากนั้นก็เลยได้ทดลองเอาเห็ดศิรดินลักษมีนะคะเข้ามาใช้แล้วก็วิธีการใช้ก็คือเราจะไปผสมในดินแล้วก็ลองก้นหลุมใน,ในการปลูกแล้วหรือถ้าเราปลูกไปแล้วเราก็สามารถที่จะนําไปโรยบริเวณร,ร,อ,รอบโคนต้นของของพืชได้นะคะค่ะก็ นอกจากเฮสรินรัศมีซึ่งเป็นชีวพันธุ์ที่มีคุณสมบัติควบคุมโรครากเนา่าและโคนเนา่าที่สวนเจียรพร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้ซึ่งเป็นศูนย์จัดการสตรูพืชชุมชนประจำตำบลคล้องัยพัฒนายังได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการประยุกต์และพัฒนาการใช้เทคโนโลยีการจัดการสตรูพืชแบบผสมผสานเช่นการผลิตสารสกัดสะเดาการขยายเชื้อราไตรโคเดมมอร์มาบิวเวเรียเพื่อให้สมาชิกนำความรู้ไปปรับใช้ ให้ผลผลิตทางการเกษตรของชาวอำเภอคลองชัยที่มีคุณภาพมีมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้ผลิตและเป็นที่ยอมรับต่อผู้บริโภคนะครับแล้ก็เข้ามาแก้ปัญหาในส่วนของการจัดการศัตรูพืชนะครับก็คือมีการนําชีวพันธุ์เข้ามายกตัวอย่างเช่นไตโคเดอร์มาวิวเวลียเมตาเลเซียมนะครับหลังจากนั้นก็จะมะีตัวอื่นเพิ่มเข้ามาเช่นกลุ่มของมแมลงศัตรูธรรมชาติ นะครับมแมลงต,ตัวตัวห้ำเช่นมแมลงหางหนีบต่างๆเข้ามาเลี้ยงในชุมชนแล้วก็ขยายผลต่อไปในชุมชนรอบๆข้างนะครับสมาชิกต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีตัวอื่นเข้ามาเพิ่มเติมเช่นสารสกัดจากธรรมชาติหรือสารสกัดสะเดาเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของการใช้สารเคมีที่มีปริมาณที่สูงขึ้นมากๆครับก็ทําให้ในพื้นที่เนี่ยมีการใช้สารเคมีที่ลดลง นะครับอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยไปในระยะเวลาที่เราเข้ามาดําเนินการเนี่ยอยู่ที่ประมาณ3ปี สำหรับศูนย์จัดการสตรูเพื่อชุมชนตำบลอ้องชัยพัฒนาอําเภออ้องชัยจังหวัดกาละสินปัจจุบันมีสมาชิก45คนจาก11หมู่บ้านมีการรวมกลุ่มผลิตชีวพันธุ์เพื่อบริการและจำหน่ายแก่สมาชิกและเกษตรกรพื้นที่ใกล้เคียงได้แก่ไตรโคเดอร์มาบิวเวเรียเมตาไลเซียมเฮสซิรินลัสมีสารสากัดสดาและชีวพันธุ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตร นอกจากนั้นยังมีการเลี้ยงชันโรงพึ่งไทยเพื่อการอนุรักษ์ช่วยผสมเกสรเป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันของธรรมชาติซึ่งหากท่านผู้ชมสนใจในผลิตภัณฑ์และองค์ความรู้สามารถเยี่ยมชมได้ที่สวนเจรภาออร์แกนิกฟาร์มอำเภอคลองชัยจังหวัดกาลสินทีมข่าว NBT TV อีสานร,รายงานจากจังหวัดกาลสิน